ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความทุกข์นั้น เกิดขึ้น มีอยู่ในเรา การที่เรา ต้องการจะดับความทุกข์ หยุดความทุกข์ เราต้องหยุด ในเรานี้ การที่เรา จะเป็นสุข หรือเป็นทุกข์ ก็ต้องอยู่ ที่เรา ที่นี้ลองมาดูว่า ทางพ้นทุกข์ อยู่ที่ไหน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ทางพ้นทุกข์ ก็มีอยู่ในเรานี้ด้วย หากเรา เลือก ที่จะประพฤติปฏิบัติกระทำให้ดี เพื่อทางพ้นทุกข์นั้น ได้เกิดขึ้นมีอยู่ในเรา เราก็สามารถ ที่จะทำได้ ด้วยตัวของเราเอง บนโลกใบนี้ กว้างใหญ่นักเกิดมา เป็นล้านชาติ ก็ยังอยู่ไม่ครบจด อยู่ไม่ทั่วทุกที่ทุกแห่งหนบนโลก ชีวิตของคนเราเกิดมาหนึ่งครั้ง มีเวลาสั้นนัก ในการทำความดี ในการพิจารณา สร้างสิ่งที่ดี ให้แก่ตน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นเรา ควรเอาเวลาที่มีอยู่ มาหาทางพ้นทุกข์ ที่มีอยู่ในเรานี้ให้เจอเถิดโลก โลกนี้กว้างใหญ่นัก แต่ทางพ้นทุกข์ ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยลูกเอ๋ย ไม่ว่าเรา จะไปจนทั่วโลก จะไปยังทุกจุด ทุกแห่งหน ก็ไม่ได้ทำให้เรา พ้นทุกข์ได้เลย หากเรา ยังไม่หาความพ้นทุกข์ในตัวของเรานี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรา จะหาเจอ ที่ที่เป็นสุขสงบนั้น ก็มีอยู่ในเรา ทางพ้นทุกข์ ก็มีอยู่ในเรา ทีนี้เรา จะเริ่มหา ได้แล้วหรือยัง ที่ตัวของเรานี้ การที่เรา เริ่มหาทางพ้นทุกข์ ที่มีอยู่ในเรานี้ เราก็เริ่มได้ โดยการ รักษาศีล ประพฤติปฏิบัติ ให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม อย่างน้อยๆก็ให้ได้ศีลห้า เพราะศีลห้า เป็นกรอบที่ตีไว้ดีแล้ว บุคคลผู้ใด ที่รักษาศีลห้าได้ ย่อมไม่ได้สร้างกรรม เบียดเบียนต่อผู้อื่น เมื่อไม่ได้สร้างกรรม เบียดเบียนต่อผู้อื่น กรรมใดเล่า ที่จะส่งผลมา เบียดเบียนตน ลูกทั้งหลาย หากลูกนั้น เริ่มรักษาศีล ไม่เบียดเบียนต่อผู้อื่นนั้น ลูกก็จะมองเห็น ความสุขในระดับหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมีอยู่ ในตัวของลูกนี้ แล้วก็เริ่มการ รักษาศีล จากศีลห้า ขยับไปเป็นศีลแปด ขยับไปเป็นชีวิตของนักบวช เริ่มไป ออกบวช ปฏิบัติ ตัดจากโลกเป็นครั้งเป็นคราวไป เริ่มบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น จนจิตใจของเรานั้น ค่อยๆซึมซับไปสู่ การออกบวช แล้วเรา ก็จะเจอความสุข ในอีกระดับหนึ่ง ที่มีอยู่ในเรานี้ เมื่อเรารู้ตัวอีกทีหนึ่ง การเดินทางสู่ทางพ้นทุกข์ ก็มาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว การเดินทางสู่ทางพ้นทุกข์ ก็เริ่มจะถึงฝั่งแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย เส้นทาง ของการพ้นทุกข์นั้น มีอยู่ในเรานี้แหละลูก ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้น จะหาเจอแล้วหรือยัง จะมัวแต่หา ภายนอกอยู่หรือเปล่า บุคคลผู้ใด ที่หาของสักชิ้นหนึ่ง และไปหาในสถานที่ที่ไม่มี ต่อให้ลูกนั้นหาแล้วจนตาย ตายแล้วก็กลับมาหาใหม่ หาเป็นสิบสิบชาติ เป็นร้อยร้อยพันพันชาติ ก็ไม่มีวันเจอหรอกลูก การที่ลูกนั้น จะหาความพ้นทุกข์ภายนอก จะดิ้นรนแสวงหา เพื่อเอาสิ่งนั้นมาปรุงแต่ง เพื่อเอาสิ่งนี้มาประกอบ ทำให้โลกนั้นเป็นสุข นั้นย่อมไม่เจอ กับทางพ้นทุกข์ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ จะช่วยให้ลูกพ้นทุกข์ได้เลย มันยังคงเป็นสิ่ง ที่ทำให้ลูกนั้นทุกข์อยู่ ทุกข์ตั้งแต่ เริ่มคิดว่าจะแสวงหา กังวล รุ่มร้อนในจิตใจ กระวนกระวาย การที่ลูกนั้น เริ่มแสวงหา ทำให้เหนื่อยยาก ทุกข์ยากลำบาก เมื่อได้มาแล้วก็จะต้องมานั่งรักษา แต่ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ ท้ายที่สุดก็ดับหายไป ทำให้พลัดพรากจาก เป็นทุกข์อีก ลูกทั้งหลายเอ๋ยหากหาไม่ได้ หาไม่เจอ ก็เป็นทุกข์อยู่เช่นนั้น ผิดหวังเสียใจ โทษฟ้าโทษดินโทษชะตาแห่งตน แล้วก็ทุกข์ใจอยู่เช่นนั้น ความทุกข์ทั้งนั้นเลยลูกเอ๋ย มันไม่ใช่ทาง แห่งการพ้นทุกข์ มันไม่ใช่สิ่ง ที่จะทำให้ลูกนั้นพ้นทุกข์ได้เลย มันเป็นเพียงสิ่งที่ จะทำให้ลูกนั้น เสียเวลา ลืมไป ว่าความสุข มันอยู่ที่ตัวของเรา ทำให้ลูกนั้น เร่าร้อนเป็นทุกข์กระวนกระวาย ลุ่มหลงอยู่กับสิ่งเหล่านั้น จนลืมตนเอง จึงก่อเกิดกองไฟน้อยๆ กองไฟใหญ่ๆอยู่ในตัวของเรานี้ บุคคลผู้ใด ที่เขาจะหาของสักชิ้นหนึ่ง และเขา ก็ไปหาในที่ที่มี เมื่อในสถานที่แห่งนั้น มีของสิ่งนั้นอยู่แล้ว เราย่อมหาเจอ แม้ว่าเรา จะหาไม่นานสักเท่าไหร่ ก็ย่อมเจอ เปรียบเสมือนบุคคล ที่รู้ว่า ความสุขนั้นมีอยู่ในตัวของเรา และเริ่มหาความสุขที่อยู่ในเรานี้ จากการ ฝึกภาวนา รักษาศีล ไม่เบียดเบียนต่อบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง สร้างแต่สิ่งที่ดี ชีวิตของเขา ย่อมเจอกับความสุขเป็นลำดับลำดับไป บุคคลผู้ที่หาของ ในที่ที่มีนั้น เขาย่อมเจอเป็นละลอบละลอบ เจอเป็นชิ้นเป็นชิ้นจนมารวมเป็นก้อนใหญ่ๆความสุขจะเจอได้ในระดับหนึ่งหนึ่ง แล้วก็รวบรวมมาเรื่อยๆจนเป็นความสุขที่เปล่งประกาย ส่องแสงแวววาวอยู่ในตัวของเรานี้ กลายเป็นความสุขที่สว่างเจิดจ้า ที่ไม่อาจมีสิ่งใดมาบดบัง ทำให้มืดได้อีกต่อไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรา สว่างอยู่ในภายนอก อาจมีสิ่งบดบังและทำให้เป็นทุกข์กลับมืดมน แต่การที่เรา สว่างในจิตใจนั้น ความมืดภายนอก ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย เพราะจิตใจของเรา สงบดีแล้วสว่างดีแล้วเปรียบเสมือน พระอาทิตย์ เขามาเป็นเวลาของเขา เขาไปเป็นเวลาของเขา ถึงเวลามา เขาก็มา ถึงเวลาไป เขาก็ไป ถ้าเราอาศัย ความสว่างจากเขา เขาก็มามาไปไปอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็สว่างอยู่อย่างนั้น เหมือนกันที่เรา ฝากความสุขไว้ภายนอก แสวงหา สิ่งของเข้าของภายนอกมาปรุงแต่ง เมื่อถึงเวลาเขามา เขาก็มา ถึงเวลาเขาไป เขาก็ไป เขาไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราเลยลูกเอ๋ย เราไปทำอะไรกับเขาไม่ได้เลย โลกไม่สามารถหยุดไม่ให้พระอาทิตย์ตกดิน ไม่สามารถหยุดไม่ให้เกิดความมืดได้ กลางวัน ก็เป็นไปตามกลางวัน กลางคืนก็เป็นไปตามกลางคืน ตามกฎของธรรมชาติ ฉะนั้นไม่มีอะไรเป็นของลูกเลย ลูกทำอะไรกับเขาไม่ได้เลย เขาอยากจะมืดอยากจะสว่างตามใจเขาเท่านั้น เราเองต่างหาก ที่ต้องพลอยนั่งวิ่งวุ่น พอมืดเข้ามาก็ร้องไห้ พอสว่างขึ้นมาก็ดีใจ เปรียบเสมือน ความทุกข์ผ่านเข้ามา ก็นั่งร้องไห้คร่ำครวญเป็นทุกข์โศกเศร้าอะไรอาวรณ์ พอความสุขเข้ามานิดหน่อย ก็ดีอกดีใจ วิ่งตามเข้าไปอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวก็ร้องไห้ เดี๋ยวก็หัวเราะ แต่แท้ที่จริงแล้วลูกเอ๋ย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่มีอยู่ในเราเลย เขามีอยู่ในเขาต่างหาก มีอยู่ในธรรมชาติ มีอยู่ตามการดำเนินของเขาต่างหาก เขาดำเนินไปเช่นไร ก็เป็นไปตามนั้น แต่หากว่าเรา หาความสุขแสงสว่างที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรานี้ ซึ่งมันสว่างไสว เกิดอยู่ในจิตใจเราแล้วอย่างแท้จริง ไม่ว่าสิ่งภายนอก จะมืด จะสว่าง เราก็ไม่ได้มืด ไม่ได้สนใจกับสิ่งสว่างนั้น ไม่ได้สนใจกับสิ่งมืดนั้น เปรียบเสมือน การที่เรา มีดวงอาทิตย์อยู่ในตัวของเราหนึ่งดวง และเราเห็นมัน สว่างไสวสว่างเจิดจ้าอยู่ตลอดเวลา แม้เวลากลางคืน เราก็ไม่ได้รู้สึกมืด แม้เวลากลางวัน เราก็ไม่ได้สนใจกับพระอาทิตย์เพราะว่าเรา มีแสงสว่าง อยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว นั่นคือดวงธรรม คือสติและปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นชัดในสรรพสิ่ง ความสุขความทุกข์อันใด ที่เป็นสิ่งภายนอกบนโลกนี้ จึงทำอะไรเราไม่ได้อีกต่อไป เพราะจิตของเรา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัย แสงสว่างที่ไหน สิ่งปรุงแต่งภายนอกที่ใด มาทำให้จิตของเรา สว่างอีกต่อไปแล้ว จงประพฤติปฏิบัติ ค้นหาทางพ้นทุกข์ที่มีอยู่ในเรานี้ให้เจอด้วยตัวของเราเถิดทางพ้นทุกข์บนโลกนี้ไม่มีหรอกลูกเอ๋ย ทางพ้นทุกข์มีอยู่แต่ในตัวของเราเท่านั้น หาของในที่ที่ไม่มี ย่อมหาไม่เจอ ของในที่ที่มีนั้นหาไม่นานหรอกลูกย่อมเจอเป็นระดับระดับไป จงปล่อยวาง ความทุกข์ จากการแสวงหาสิ่งภายนอกแล้วนั่งให้นิ่ง นึกถึง จิตของตนแสวงหา ทางพ้นทุกข์ในตนให้เจอ เพื่อลูกนั้นจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง จะได้เดินไปสู่ทางพ้นทุกข์ด้วยตัวของลูกเอง
สาธุ